Hi ทุกคนสวัสดีเด้อ กลับมาพ้อกันกับ Reaction เพลงเนาะ มื้อนี้ก็เป็นเพลงของทีมลูกเขยไซมองอีกแล้วเฮาเฮ็ดเพลงของทีมนี่หลายๆเนาะถ้าทุกคนได้แบบติดตามเฮามาตั้งแต่วิดีโอแรกเลย เพราะว่าเขาก็มีผลงานออกมาหลายแล้วก็แบบ มีแต่เพลงม่วนๆเนาะเฮาก็เลยอยากมาเฮ็ด reaction เดี๋ยวทุกคนได้เบิ่งกันเนาะมื้อนี้เป็นเพลงที่มีชื่อว่าค่ำคืนนี้ร้องโดย HEO VVK แล้วก็ GX2 เนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่ง MV แล้วก็ reaction ไปพร้อมๆกันเลยเนาะไปกันเลย Production by 1ห่วม1
Yeah.
ขอขยับนิดนึงเนาะ
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองได้อยู่ด้วยกันค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไอ้คนนี้พาขึ้นสวรรค์
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองนั้นได้หักกัน และค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไอ้คนนี้พาขึ้นสวรรค์เดี๋ยวบางสายตาที่เจ้าหันมาไอ้ก็ฮู้ว่าค่ำคืนนี้เจ้านั้นเหงา
เป็นอารมณ์แบบ
ไอ้อยากเข้าไปสร้างหักของเฮาและค่ำคืนนี้ไอ้ก็พร้อมที่จะเมา
R&B ก็บ่ R&B
รอยยิ้มของเจ้าเฮ็ดให้ใจไอ้หวั่นไหวค่ำคืนนี้ไอ้คงกลับบ้านคนเดียวคงบ่ได้
อยู่ระหว่างกลาง
อยากให้เจ้านั้นมาเป็นคนเคียงข้างกายและคืนนี้ไอ้จะเฮ็ดให้เจ้านั้นต้องละลายเจ้าเหงาให้เจ้าสั่งเบียร์มากินค่ำคืนนี้อยู่กับอ้ายและจะฟิน และบ่ต้องห่วงเรื่องมันนอกเรื่องมันนี้เพราะว่าค่ำคืนนี้ไอ้จะเป็นคนที่เช็คบิลแต่ในตอนนี้ไอ้ยังบ่ได้ฮู้ว่าเจ้านั้นมีแฟนแล้วบ่ oh my boo ถ้ายังบ่มีไอ้คนนี้ยังถ้าอยู่ไอ้เป็นบ่าวเจ็ดสีแต่ว่าไอ้บ่เจ้าชู้
บ่าวเจ็ดสีคือหยัง
เข้ามาฟังเข้ามาใกล้กันบ่นี้อยู่นำกันจนสอดแจ้งเลย baby One two three go ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองได้อยู่ด้วยกันค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไอ้คนนี้พาขึ้นสวรรค์
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองนั้นได้หักกัน และค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไอ้คนนี้พาขึ้นสวรรค์
พาขึ้นสวรรค์ไปเลย
เอ้ย
ดีนะ
คำสัมผัสและแสลงไอ้บ่ลัวคือเอเคทุ่มว่าเงินในไม่น้อยแต่ไว้พร้อมที่จะเปย์ไอ้หากเจ็บแล้วบ่มีเทถ้าเขาเปิดเพลงบ่มวนในไอ้สิเป็นดีเจ เจ้าอยากได้เพลงหยังเจ้าก็สั่งมาเดี๋ยวไอ้สิบรรเลงจนว่าสอดแจ้งเมื่อได้เจ้าเหงาไว้เจ้าโทรมาเดี๋ยวไอ้สิไปหาอะไรก็เบิ่งแยงไอ้สิดูแลเจ้าน่ะให้ดีผู้ใดเข้ามาเดี๋ยวไอ้สิไล่หนี้หัวใจให้เธอไปฟรีๆเชื่อใจไอ้เลยน้องคนดีโอ้น้องผู้สาวเพียวไว้บ่ขาวถึงตัวให้ดำแต่ว่าก็ยา
เอ้
Yeah เข้ามาฟัง เข้ามาใกล้กันบ่นี้ อยู่นำกันจนสอดแจ้งเลย baby One two three go. ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองได้อยู่ด้วยกันค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไอ้คนนี้พาขึ้นสวรรค์
อ๋อ
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองนั้นได้ฮักกันและค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวอ้ายคนนี้พาขึ้นสวรรค์
เป็นเพลงที่แบบ ใส่เต้นในผับได้เลยนะ
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองได้อยู่ด้วยกันค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวไอ้คนนี้พาขึ้นสวรรค์
ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราทั้งสองนั้นได้ฮักกัน และค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวอ้ายคนนี้พาขึ้นสวรรค์ค่ำคืนนี้มันคงจะมันถ้าเราสองคนนั้นได้ฮักกันค่ำคืนนี้มันคงจะมันเดียวอ้ายคนนี้พาไปสวรรค์
โอ้โห
ไปสวรรค์ไปสวรรค์
ว้าว เสียงดีแท้ MV แบบ มี groove มี swag หลายอย่างร่วมกันอะ ดีอะดีอะ ว้าว คนเป็นอะไรเบิ่งจบแล้วนะ ดีบ่ดีเนาะ เฮาบ่ได้แบบบ่ได้คิดว่าสิเฮ็ดแบบ MV เพลงนี้นะลืมไปเลยอะแต่ว่า ดีอะแบบอย่างน้องกู GX2 นี่เฮาต้องยอมรับเลยในความคิดเฮาอะเฮาต้องยอมรับเลยว่าเวลาเราร้องเพลงอะเสียงเราอะคล้ายๆกับว่า มี auto-tune ไปในตัวอะ คือบ่ต้องจูนหลายอะก็คือได้เลยอะแต่ว่าอย่างแหวนี่คือ จะบอกว่าจั่งใดล่ะเราเป็นคนที่มีเสียงแบบเรียบอะเรียบแบบ monotone อะแต่ว่าเสียงเราคงที่ไง ม่วนแล้วก็เป็นเพลงแรกที่เฮามาฟังแหว VVK แบบร้องไวอะนะเพราะปกติเราสิร้องเพลงช้าเนาะ แล้วก็น้องกูนี่คืออย่างที่เฮาบอกไปล่ะเพลงช้าเพลงเร็วก็เข้ากับเสียงเราคือได้เบิดแล้วเฮาก็รู้สึกว่า เป็นเพลงที่แบบอย่างที่เฮาว่าสามารถเอาไปเปิดใน ลิ้นพันกันในผับได้เลยเพราะว่ามันบ่แม่นว่าเพลงแดนซ์แต่มันเป็นเพลงแบบ อยู่ระหว่างกลางแบบโจ๊ะๆแบบโยกได้สบายบ่ต้องแบบ ลุกขึ้นมาเต้นน่ะนะสนุกสนานแล้วก็ม่วนนำแล้วก็เนื้อหากับอย่างที่ทุกคนได้ฟังกันแหล้วเนาะแล้วก็ <laughs> บ่มี feedback ในเนื้อหาแต่ก็ทุกคนก็คงได้ฟังกันเนาะตอนที่แบบเฮาเฮ็ด reaction เนาะเฮาก็ยอมรับในแบบว่าในฝีมือของสองคนนี้แหละแล้วก็ MV แบบนี้นะ เอาอีหลีก็บ่ได้มีหยังหลาย แต่ว่าเขาสามารถเฮ็ดให้มันมีอีหยัง แบบเบิ่งแล้วมันมีอีหยังหั้นนะ มีการแบบใส่เอฟเฟกต์ มีการแบบว่าใส่นั่นใส่นี่ แล้วเฮ็ดให้คนเบิ่งรู้สึกแบบ รู้สึกแบบสนุกไปนำในการเบิ่ง MV เพลงนี้อะเนาะ ถึงแม้ว่ามันสิบ่ได้แบบโปรดักชันใหญ่โต แต่เฮาก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าแบบในการเบิ่งแล้วก็ในการฟังเพลงนี้อีหลี อ่ะ โอเค มื้อนี้ก็เป็น reaction ของเฮากับเพลงค่ำคืนนี้เนาะ แล้วก็ขอบคุณคนที่แนะนำมาเด้อ แต่ว่าก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนี้เด้อ แล้วก็เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ดเพลงใหม่ให้ทุกคนได้เบิ่งกันอีกเนาะ มื้อนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า